คุณผู้ชมคะปัญหาของฝุ่นพิษ PM 2.5 แล้วก็หมอกควันข้ามแดนเนี่ยนะคะล่าสุดค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นตัวแทนของรัฐบาลไทยนะคะประชุมร่วมกับผู้นำของสปป.ลาวแล้วก็เมียนมาค่ะเพื่อหาทางออกร่วมกันในการแก้ไขปัญหานี้นะคะโดยการประชุมดังกล่าวเป็นการประชุมร่วมกันทั้ง3ฝ่ายค่ะได้แก่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนายสอนไซศรีพันดอนนายกรัฐมนตรีของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวและก็พลเอกอาวุโสมินอ่องลายนายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมานะคะเป็นการประชุมเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลและประสบการณ์ทางการแก้ปัญหา ฝุ่นพิษหมอกควันข้ามแดนเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ร่วมกันแสวงหาแนวทางที่สร้างสรรค์เป็นรูปธรรมในการรับมือกับสถานการณ์โดยนายกรัฐมนตรีของสปป.ลาวและนายกรัฐมนตรีเมียนมาต่างเห็นด้วยในการสร้างความร่วมมือหาทางออกร่วมกันทั้งความร่วมมือในระดับอาเซียนการเพิ่มการตระหนักรู้เพิ่มความเข้าใจให้ประชาชนถึงสาเหตุและปัญหามลพิษหมอกควันข้ามแดนเพื่อสร้างความยั่งยืนและเพื่อประโยชน์ในระดับภูมิภาคค่ะ
นี่คือเป็นการประชุมทางไกลนะฮะก็เป็นผู้นำ3ชาตินะครับ
ค่ะ